อัปเดตนะครับเรื่องราวของค็อบบี้ ไมนูนะครับ วันนี้นะครับข่าวดีของค็อบบี้ ไมนูก็คือแกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าในเดือนหน้า เขาสนใจที่จะดึงนะครับค็อบบี้ ไมนูนะครับเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ก่อนหน้านี้นะครับ สมาคมฟุตบอลกาน่านะครับได้เชิญค็อบบี้ ไมนูนะครับไปติดทีมชาติกาน่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามแกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับได้ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับและเขาวางแผนที่จะนำค็อบบี้ ไมนูติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เพื่ออุ่นเครื่องกับทีมชาติบราซิล รวมถึงทีมชาติเบลเยียมในเดือนหน้านะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าไมนูจะขึ้นสู่ชุดใหญ่เลยจริงหรือเปล่ารอดูกันนะครับ ฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉบับเต็มคลิกลิงก์ล่างนะครับ